บริษัทตั้งหวังเจ๊งขอเชิญคนต่อไปมาสัมภาษณ์งานได้เลยนะครับ ถ้ามาแล้วเชิญนั่งเลยนะครับ
แฮ่
อุ้ย
สวัสดีค่ะ
โอเคครับ สวัสดีครับแม่มาซะตกใจเลยรู้จักบริษัทตั้งหวังเจ๊งนานยังครับ
เมื่อวานนะคะ
อ๋อเพิ่งรู้จักเมื่อวานว่าแต่น้องชื่ออะไรครับ
กีตาร์คนสวย
นั่นไง ไม่ทันไรเลยน้องๆ เห็นพี่รอหน่อยเนี่ย จะจีบพี่ละ ทำไมทำหน้าแบบนั้นครับ น้องกีตาร์อยากเริ่มงานวันไหนครับ
ตอนนี้อะ
ตอนนี้เลยเหรอครับ ชัดแล้วครับน้องๆ ชัดแล้ว คือน้องกีตาร์เนี่ยอยากเริ่มงานวันนี้ เพราะอยากอยู่กับพี่ เอาตรงๆนะ น้องเขาเนี่ยชอบพี่เชื่อไหมหล่อเกินตกลงชอบพี่ใช่ไหมครับ น้องกีตาร์
ไม่รู้สิ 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 ในอนาคตก็ไม่แน่นะคะ
เย่ เย่ ว่าแล้วว่าแล้วพรุ่งนี้มาเริ่มงานเลยนะครับ น้องๆครับรู้หรือยังครับ บริษัทตั้งหวังเจ๊งของเรามีช่อง YouTube แล้วนะครับท่านแน่อย่าไปกดติดตามกันใช่ไหมครับ เข้าไปกดติดตามในช่อง YouTube ลุงอีกแล้วเลยนะครับผม แต่ถ้าน้องๆหาชื่อช่องไม่เจอนะครับ ให้น้องๆไปที่หน้าโปรไฟล์นะครับผมจะมีโลโก้ YouTube อยู่นะครับตามที่ลูกศรชี้บอกเลยนะครับผมกดไปที่โลโก้ YouTube นะครับมันจะพาไปที่ช่องของพี่เองนะครับน้องๆนะครับผมฝากช่องเล็กๆของพี่ด้วยนะครับผมไปสู่100,000 subscribe บน YouTube ด้วยกันนะครับผมช่อง YouTube ลุงอีกแล้วนะครับผมฝากน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมขอบคุณครับ